ส่งงานนะครับ IZUSU DECA สามยี่นะฮะ คันนี้ตีคอหอนนะครับ พร้อม เดินเลสสี่นิ้วออกสองข้างนะครับ ชุดแยกนะครับ พร้อมข้ออ่อนทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เป็นปลายสี่นิ้วนะฮะ ออกสองฝั่งเลย สามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับ แยกชุดนะแปลนถอดได้ทุกชุดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับสองครั้งเลยนะ